สวัสดีครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นครับ วันนี้จิวจะมาตำสายบัวเขาชิมนะครับ
อันนี้ขาดไม่ได้นะเนี่ย
วันก่อน อ่ากุ้งมันเหลือจากอ่าส้มตำตำแตงกุ้งสด วันนี้ก็เป็นตำสายบัวกุ้งสดครับ
แซ่บเลยบอ
ครับ สายบัวกุ้งสดอ่าสายบัวนี่เนี่ยครับเราไปลืบมาก่อนเนาะครับอะเอาจี๊ดจี๊ดเลยเหรอเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ดเลยเหรอจิว
เอาเผ็ดๆเลยกะ
อ่า
ได้เลยจัดให้ เอาถึงๆเลยนะ
เอาสุดๆเลย
พริกไทยเยอะใส่หมดแล้วเลย
ฮะนี่เลยนะ
ใส่หมดเลยเออ
นี่เลยนะ
อ่ายี่สิบเม็ด
เทียมสาม
เพราะว่าเพราะว่าสายบัวมันเยอะกระเทียม
บางคนเขานับอายุเนาะอายุสิบแปดต้องกินสิบแปดเม็ด
อืม
ตัวรสกับ
มันสิแหลก
อะไรนะ
เกลือ
เร็ว อืม
เออตัวใส่หมด
เอ่อตำมาใส่ผงชูรสตัวเอง
ฟังเสียงค่ะ ฟังเสียงโคก
จังหวะเอา
อ่า
อ่า ใส่มะเขือเทศ เดี๋ยวทำให้ดู
อ่า
อ่า
ใส่มะเขือเทศไปแล้วครับ
นิดหน่อย
ตัวนี้ตัวใหญ่แล้วมา
พ่อหยกหยวก
กันดูใครจะตัวใหญ่เพราะเราตัวใหญ่ ตัวน้อย
นาว
มะนาวนี่มีเม็ดหน่อยเนี่ย
เออแห้งๆแม่ค่ะ
เราต้องสดสด
เราบลวกจวกจาก
ค่ะ
จี
ใส่เปลือกไปเลย
กาจ
จังแซ่บ
อืม
ู สีวิงกาจู
อะใส่มะนาวไปแล้วใส่ทั้งเปลือกเลยครับ
ดิ้งตองดิ้งตองอ๋อ
วิ
ตามด้วยปลาร้า
หรือว่าปลาห้า
วิงกาจู
ใส่ตอนไหมวันเนี้ย
ใส่
ใส่ตอน
วิง
เอา
เลยเนาะ
ใส่ตอนเหมือนเดิม
กาจู
จะเลือกเอาปลาเสด็จหรือว่าปลาอะไร
เดี๋ยวมันต้องเป็น ปลาร้าแท้เนาะ
อืม
วิงกาเชื่อ
เอาจะว่าปลาหลิมหรือว่าปลาอะไร
อะ
ปลาดุกนี่ไง
เอาปลาช่อนหรือว่าปลาดกหรือว่าเอา
อะไร
อืมเอาจัดจัดเต็มจัดเต็มตอนนี้ วันนี้จัดเต็ม
ล้ากี่เดิดนะ ใส่กี่เดิดพร้อม
อืม
ไปแล้ว
พัดโทอ้าวมื้อนี้เฮาบ่มีน้ำตาลมาจักหน้อยบ่
อืม
เดี๋ยวไปเอาให้
ย้อๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจมาก
ใส่เลย
เอาน้ำตาลตัดจักหน่อยบ่น้อยเติบหนึ่ง
เจ้าจะมาฆ่าฉันเพราะฉัน
อืม
ใส่ประมาณเนี่ย
โดนไป
อะ
แล้ว
อืม
วีเหรอวีอย่าจับ
มันจะได้สามรส
จับโปเกมอน
มาเลย
เฮ้
เปรี้ยวหวาน
อันเนี้ย อันเนี้ยตัดมันจะเป็นอืม
เปรี้ยวหวานเผ็ด
อ๋อน้ำมะขามเปียก ต้องมีน้ำมะขามเปียกครับเพราะว่าสายบัวมันจะแห้ง
เอาน้ำมะขามเปียก
อย่า
อืม
จับอยู่
ในใส่มะนาวไปแล้วนะต้องเสริม
ไม่ได้เอาดินน้ำมัน
เสริมแตงอ่า
มันสิสมสมอำลำ
ก็ตา
ผมช่วยมาแล้วตอนนี้
โอ้โหกินปลา กินปลาแดก
เออ
ขอชิมกันด้วย
อืมขาดละ
ผงชูรสใส่ไป
ขออีกนิดนึง
อืมของแท้ของแท้ว่าถึง
ผงชูรสใส่
มันให้ได้ถึง
อืมมันต้องเอาของแท้มันถึงถึง
ย่า
โอ้ย
ใส่ตั้งนั่นน่ะ
แต่นะ
มันมันเล่นี่ห้อยแล้วเตรียมแซ่อย่างเดียวนี่อืมกินมากก็ตก
ดูสี่กุมารเหรอ
อันนี้เฮาเฮา
ก้นแล้วนี่
สวนปี
อันนี้เฮาใส่ไปเลยเนาะหยวกหยวกครึ่งนึงเนาะ
ปีมันกด
อ่า
ครึ่งนึงก่อน
แม่ปีกด
อ่าเตรียมเสริม
สวนปีดูสี่กุมารเหรอ อันนี้ไก่ละ
เฮากินไปกินมามันจังสิบ่
แม่แล้วบงปูนไปไหนล่ะแม่
มันจังสิบ่นุ่มนะ มันจังสิกรอบๆมัน
อื ม
อะจัดไป
จังสิบ่โยม
อันนี้สูตร
แม่บงปูนไปไหนล่ะ
นี่สูตร
นี่เหรอ
พิเศษอีกต่างหากเลยนะ
ไอ้มาดูสี่กุมารแล้ว
ลูกค้าไม่ใช่คนกันไรเนาะ
อืม
ครับ
อ้าว
จันไหลถึงบัว
ไข่นะบัดนี้ โอ้ย
นี่ก็เป็นได้
มันเดี๋ยวบ่เข้าเครื่อง
สามพยาหมานครับ
หืม
อืม
อ้าว
ใส่อีกบ่
นะ
เอาเรียนน้ำมันที่
ว้าเดี๋ยวมันสิบ่มันสิโพด
อืม
ดูลูกยักษ์นี่บอก
นี่มันคือเคล็ดลับคันตำยวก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 มันสิ
อืม เนี่ยเนี่ยมันจะเละมันจะอื
มันสิเละ มันสิเละไปหน้าบาดนี่
ม
จุดไคลแม็กซ์ของเรา
โอ้โหกุ้งฟ้าตัวโลละสองร้อยกว่าบาท
กุ้งสด อืมบาดนี่
หรือมาสลายในพริบตาได้จั่งใดเพื่อความแซ่บมันจะแซ่บถึงบ่นี่
เพื่อความแซ่บแซ่บคักบาดนี่
อ่าต้องพิสูจน์กันแล้วบัดนี้อ่า
แซ่บจะว่าอะไรที
ฮัลโหลนั่งกับบาละ
โอ้โหนี่แต่ว่าของกินกลับอยู่นี่เด้อบัดนี้
จานใหญ่ๆอยู่ไสล่ะ
อะพร้อมหรือยังอร่อยแล้วเนี่ย
มา
หอมปลาแดก
น้ำลายไหล
ขอชิมอีกครั้งสุดท้าย
อะไรนะขอบคุณจ้า
ไม่แซ่บต้องไปหาหมอ
เออต้องไปหาหมอแล้ว
อืมเดี๋ยวผิดปกติพวกน่ะมันองค์ประกอบยังมีนะนี่พวกเนี่ย
ของน้อง
เออ
อยากว่าแซ่บมันกันแล้ว
นี่ของลูกที่เราลูกของในกระเป๋าลูก
อืม
ลาบหน้าด้วย
ปัดโท
สายบัวกุ้งสดลองหมุนหมุนจานให้หน่อยดิ
ต้องต้องเอา ต้องเอาหมดนี่ร้อยหนาวะนี่
บอกครับเอาสักเม็ดกระถินนี่แหละ
อืม
ปัดโท
ปาดฮัลโหล
เบิ่งน้ำก่อน เบิ่งน้ำก่อน
อีโตอีทอ อีโทอีทังละงานนี่
อืม
แซ่บไปยังอะแซ่บกันถึงเวลาชิมดู
โอเค ตาม
อ่าถึงเวลาชิมฝน
ชิมให้ดูหน่อย
ชิมให้ดูหน่อย
เป็นผู้พรีเซนเตอร์ได้ป่ะนะ
ว่าเขากินกุ้งบ่ได้
เดี๋ยวก็จะมีกินคู่กับอ่าเมี่ยงปลาเผานะครับ
ก็เบิ่งกูก็บ่สิว่าโอ๊ยแม่ค้าก็ยังกินแต่พูด
อ่า
มาเลยมาจิ้มกัน
อะอะฝนอะ
สำหรับตาเล่เดี๋ยวตาเล่ไม่มีอะไรล่ะถ้าตาเล่มาเนี่ยตาเล่เตรียมอร่อยอย่างเดียว
อะฝนนะ
เออคุณว่า
ฝนมาชิม
อะไรอย่างกว่า
สุเบิง
ที่กูต้องมีนาเลซึ่งมันเป็นอะไรดิ
ชิมไม่ต้องถ่ายคลิปเลยจ้ะ
ชิมเลยครับ ชิมดูนะมัน
อ่า
โดนต้องถามนะตาเล่เออ
มันมันแซ่บบ่ เปิดจิ๋วมา
อะอะ
ตาเล่ไม่มีอะไรมากมายตาเล่นี่เตรียมตัวมาอร่อยอย่างเดียว
ฝนลองชิมเบิง
อืม
มันเป็นยังไง
อืม
เคยกินป่ะครับไอ้ส้มตำสายบัว
แซ่บบ่อร่อยมาก
จักใจ
จากใจ จริง ๆ อร่อย
อะเดี๋ยวเดี๋ยวอะเดี๋ยวไอ้ไอ้มาจิ้มเหรอน้องมาจิ้มเหรอไปกินกุ้งได้นะครับ
แต่ไปกุ้งก็ได้
อืม
กินสายบัวกัน
กุ้งมาได้ครับ
กินสายบัว
กิน
อื
กินเมื่อไรก็กินไส้บัว
สายบัว
ม
เกลียดอะไรกินน้ำแกงเลย
ว่าแล้วแท้เด้
อะ
แต่มันล้ำติกุ้งด้วยนะ
ลำในกุ้ง
<laughs>
คือเก๊กก่อ
จะเป็นลำในกุ้ง
เอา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 แต่ความเป็นจริงครับแซ่บบ่แซ่บบ่
เอาแท้ๆเด้อ
แม่
อันนี้เป็นกับก็ได้นะ
เคยกินหรือยังครับไอ้สายบัว
แม่แล้ว
เตือนแหลกครับ
แม่
มันเป็นยังไง
ลูกไปไหนครับแม่
น้ำมันแสบอยู่
มันน้ำมันจะ
แต่เผอิญ
แล้วผมลองชิมดูแล้ว สายบัวกุ้งสด
มาเออ
มันห่างไปแล้ว
เออ
มันกรอบดีนะ
ว่าทันแล้วคุณ
ทาจับ
ลงไปเรียบร้อย
ท่านอยู่
บ่ทัน
ท่านอยู่ตัดออกไปตัด
ตัดได้ตัดเอาได้แล้วก็มีออก
เอารถไปม้วนชั้น.
หมายความว่า
อืมจี๊ดจ๊าดเลยแต่ว่าอืมยกหัวโคตรจี๊ดจ๊าดเลย
แซ่บคือเก่าบ่ แซ่บคือเก่าบ่
เวียด
เงินเงินเขาก็มีโปรแกรมเงินนี่
ก็
คนสี่คนเราเอ่อโลสี่ถุง
ก็จะมีเมนู เมี่ยงปลาเผาแต่ว่าแต่เป็นปลานึ่งนะครับ
เราก็สองขวดใหญ่พอดีเออเอ่อเอ่อขวดน้อยมาเติมอีกขวดน้อยนึงหนีมาก่อน
ถ้าถ้าทำใส่บัว มันต้องเน้นเอ่อน้ำมะขามเปียกเพราะว่าน้ำมะขามเปียกจะทำให้ มันมาแห้งเกิน รอบก่อนที่ผมตำกับเจยุทธมันเนี่ยวันนี้เราต้องใส่น้ำมะขามเปียก มันก่อนใส่มะขามเปียกสดอืมเจ๊ดาเลยยังไม่ได้จิ้มเลยนี่เพื่อนนาเลยจิ้มมาก่อน
นี่นะโอ้โหสายบัวโอ้
กรอบดีเนาะ
บ่ทันได้
อืม
แต่ว่าเผ็ดหน่อยเด้อพริก
ก็ต้องตะเละนี่ยิ่งเก็ดยิ่งสอบเบิ่งตาเลยนะอืม
แล้ว
เก็บเกิดความบรรยายครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้
นั่นเลยบอกเอาหัวหมูมาโบ๊ะอะเอาอะ
หอหมอเนี่ยว่าสูย่ำสายเบือบ่ได้ตอนนี้เนาะเออขอเบิ่นอีกจังนะอืมสตอเชียงรายเด้อนี่เม็ดอ่อนอ่อนน้อยไปหน่อย แต่ก็ว่าแพ้เมืองตังนี่กันนะผักเกษตรเพราะว่าอีสานผักเกษตร คนเหนือเขาห้องหยังก่อนกระถิน
พักพักกระถินหรือพักหนอง
อื้อหือยังไงอะเดี๋ยวเบิ้ลเทียเดียวว่าพ่อเดี๋ยวเบิ้ลสองเทียนี่หมายความว่าไงมันเกินคนไปวะนี่มันแซ่บไหม
ผ่านเนาะนานๆได้กินที่ไงนานๆนี่กินครั้งที่สามในชีวิตเลยครับเนี่ยครั้งแรกที่ไปกินพัทยาเนาะแล้วครั้งที่สองก็ไปตามกินอ่าหน้าบ้านหน้าร้านนะครับแล้วแฮมวันก็
สายบัว ตำสายบัวตำสายบัวต้องจำไว้เลยเมนูนี่คือเมนูแซ่บ
ตำใส่พริกแห้ง
ปลาแดกมันปลาแดกมันนัวนำ
อืมนัว
คันปลาแดกอันนี้ตำอีหยังก็แซ่บ
อืม
อืม
เอาหมากเอาหัวมันต่ำเทียบเนาะหัว
นั่นเด่นเอาสอนมาเนี่ย
อะ
ครับ
บวกโป่ง
ป่า
เดี๋ยวลุงเด่นจิ้มรอก่อน
แล้วเป็นไอเป็นไอไอเป็นลูกชายในกำนันที่เดือดแห่
มันก็มีคือแม่มันอยู่เด้ล่ะมันเข้าแม่มันอยู่เด้ล่ะ
วันนี้มันจันมันภาษาอ๋อ
แม่มันก็
ก็
แม่
ก็เห็นดูเที่ยสองเที่ยแต่ว่า
แม่ไอ้ขุนคือแม่
แต่ว่ามานี่ก็หนาเขาพวกมันก็คือเนาะวันนี้คันว่ามาเนี่ยเลย
ฮัลโหล
ต้องก็เห็นเที่ยที่สองเนี่ยแตะก่อนก็บ่เคยมาเที่ยนี้เที่ยนึงก็บ่เพียวเผินเนาะ
ลองมาทำดูเลยครับส้มตำสายบัว อืม
บ่บ่เคยมาเที่ยนี้อยู่นี่มามาเคยมาอยู่แม่นบ่
มา
แซ่บแท้
อืมก็มานี่ก็เผิวเผินก็บ่ได้ว่านั่นหรอกอืม
น้ำจิ้ม ยุดกว่าเราไปยุดว่าฝรั่งท่อง
น้องไว้กับมานี่
อืม
ฝรั่งต้องตำมันก็ต้องตำมะฮุ่งละตำ
ไม่ใหญ่อะไรกินยังกินไม่ใหญ่ไม่ยัง
เฮียนบ่ยเสียงแล้วนะสองห้อง
เอ
น่ะ
อเนี่ย
เราไปกินน้ำปลาเนาะ
ตำสายบัว
เออ
ผู้เจ้าไปเอาปลานอกมาเตี่ย
อืม
ข่อยว่าอยู่ข่อยอยากได้จักสิบโลอยู่เพิ่นเลยเพิ่นเลยว่า
อันนี้ก็ไปนี่ก็บ่ได้เนาะในว่าจะไปไปตัวยายท่านไปก็เลยไปนำก้นว่าเขาเขาเอาไปหมดแล้วว่าซั่นว่า
บ่จองแล้ว อืม
500กว่าโล
ไอ้ตัวนั้นเนาะ
เอาแต่ตัวเราก็ทำใจแล้วก็นี่แล้วแล้วก็ก็ถือว่ามัน
มันจะได้เงินตัวใหญ่ๆเด้
เราทำใจหลายรอบแล้ว
เพียวๆแล้ว
เพราะว่าเรา
เป็น ปกติแล้วนี่ว่า
มันเป็นเหมือนวัฏจักรของ
ครับ
เอามันมันคึมแล้วมันมันตายมันนอก
ปลาเราแล้ว
แล้วราคามันลงกว่ากันเยอะเหรอ
ห้าสิบบาท
ก็ ก็ 50บาทปกติ
โอ้ เหลือห้าสิบบาทเอง
จากแปดสิบห้าเหลือห้าสิบ
เอ่อ 80 80ถึง90บาทมันเนี่ยถือว่าก็มันคือว่าเนี่ยซ้ำนี่ก็โอเคเราเราก็ว่า
มันมันตายยกบอเลยพอเรื่องนี้
เราเราเราค่า ก็บ่ได้บ่
แต่ตั้งขึ้น
ก็บางครั้งนี่อันยกบ่อนี่
ปลาทับทิมในกระชังตายหมดบ่อเลย
สมัยแต่ก่อนเนี่ยเราเฮ็ดหนองฐานเนาะเราอยู่หนองฐานเนาะ
เนี่ยอาบน้ำ
เขาก็กินเขากินน้ำก่อนกินยำปลาไหม
ตายเทื่อละ 3-4ตัน 3-4ตันนี่เป็นคิดเงินเท่าใด
ลองชิมดูนี่ก่อนครับ
ปลา
พี่ลองชิม
ป้าเอ้ยป้าป้าผ่านมาแน่เด้อหันพ่อ
ปลาทับทิมนี่ ลางเที่ยนี่คิดว่าอีกอาทิตย์หนึ่งจะได้จับขายเนี่ยบังเอิญมันบ่จังซี่
ยายเคยกินกันนี่ กินนะ
มันก็ต้องตำบักหุ่งหรอมันว่า
ถ้าขายเนี่ยถ้าเราได้เงิน3-4แสนเอาแต่ว่าขายปกติเราได้เงิน4แสนแต่ว่านี่เราได้แสนแค่แสนกว่านะแต่มันน็อกมันอย่างเนี่ยนะวันเนี้ย
ถ้าเป็นจังซี่เนี่ย
แต่ว่าตำสายบัวกันบ่มีกุ้งก็สิ
เป็น
เออ
ละ
อีกจังนึงอีก
มันก็
เป็นน้ำอากาศอย่างเดียวครับบ่เกี่ยวกับ
มันสิบ่แซ่บ
แล้วก็
อากาศอากาศนะอากาศเปลี่ยน
อากาศเป็นภูมิอากาศด้วยนะ
เห็นไหม
ตำสายบัวเนี่ยต้องแบบพริกแห้ง
เอาอากาศเปลี่ยน
ถ้าตำ
พริกแห้ง
เตรียมตัวไว้เลยถ้าอากาศเปลี่ยน
ถ้าตำแท้ๆนี่มันสิมันสิอ่อนไปแล้วอันนี้ขนาดคุกเลย
จากฝนที่เขาหนาวจากร้อนที่เขาฝนโอเคนะ
ขนาดคุกมันยังอัน
ต้องทำใจไว้เลยนะ
มันยังอันยวบยวบๆแล้ว
แซ่บ เห็นแต่
มันเป็นซุปีบ่ครับหรือมันกำลังเป็น
เห็นแต่ลุงเด่นน่ะบอก
YouTube อ่ะ
กินก็แซ่บ
เป็นเนี่ยมันเป็นมันเป็นแทบจะที่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยว่าอากาศวูบวาบเนี่ยเป็นฟ้าเป็นฝนกันมานี่มันเนี่ยคือว่าเนี่ย
เดี๋ยวเรามาชิมเอ่อ เมี่ยงปลาเผาด้วยกันครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามนะครับ ลองไปทำดูครับเอ่อ
ขนาดเราบอกว่าเราประสบอากาศมา5-6 ปีแล้วนะเป็นเกือบ 10 ปีแล้วนะ
คลิป ตำสายบัวนะครับตำสายบัวกุ้งสด ถือว่าอร่อยครับผมกินครั้งที่สามใน
เราก็ยังว่า
ก็แก้บ่ได้
ชีวิต แล้วผมก็ลองมาเอ่อครั้งแรกไปกินพัทยานะครับ
แก้บ่ได้แต่ว่าเนี่ย
ขอโทษ
ครั้งที่สองก็มาตำที่ร้านร้านนี้จิวตำมาดูรสชาติ
ปรึกษาทางประมงเนี่ยเพราะคะแนนคะแนนมานี่มันเป็นจั่งซั้น
เดี๋ยว
โอเคนะครับอร่อยครับ
ยับไป
มาเป็นเพื่อนผมทาง Facebook ได้นะครับ อยู่ใต้ลิงก์ของ YouTube ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าเรา
ยาย